สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้าแว้ Japan กันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้าแว้ได้กลับมาที่ประเทศไทยค่ะ แล้วก็ได้มาเที่ยวที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ วันนี้น้าแว้ก็ได้มากับทัวร์นะคะ แถวบ้านน้าแว้เองนะคะ ที่ว่า เพื่อนๆพี่น้องในชุมชน แถวเขตท่าทรายนะคะ ประชาชื่นค่ะ เราได้จัดทัวร์มาที่จังหวัดสุพรรณบุรี บรรยากาศในรถทัวร์นะคะ ช่วงเช้าก็จะมีบริการอาหารเช้าด้วยนะคะ ข้าวเหนียวไก่ย่างนะคะ แล้วก็ซาลาเปาค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราพักท้องสักพักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็มาร้องรำทำเพลงในรถนะคะ ก็บรรยากาศก็เป็นอย่างที่เห็นนะคะ สนุกสนานมากเลยค่ะ
ตรงนี้พักเข้าห้องน้ำกันก่อนนะคะ
แก่แล้วแก่แล้ว
อันนี้เป็นรถบัสสองชั้นนะคะ แล้วก็วันนี้มาทัวร์กันมากันกี่คนเฟียสี่สิบห้า ห้าสิบห้าคนทั้งหมดห้าสิบห้าคนนะคะ นี่แวะพักปั๊มก่อนนะคะ เดี๋ยวน้าแวะก็จะเข้าห้องน้ำก่อนนะคะ เพราะว่ามีแต่ผู้สูงอายุเยอะเยอะนะคะ แล้วก็
มีแต่วัยรุ่น
นะคะวัย
วัยรุ่นเยอะทัวร์นี่ทัวร์วัยรุ่น
รุ่น รุ่นที่ไหนคะ รุ่นศาลาศาลาอะไร
รุ่นสาราสี่ โอ้
เยี่ยมเลยเดี๋ยวเดี๋ยวให้รางวัลเดี๋ยวให้รางวัล
พี่ๆเขาสนุกสนานกันมากเลยวันนี้เออเป็นช่วงวันหยุดนะคะ แล้วก็กำลังจะเดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เข้าแวะเข้าห้องน้ำห้องท่าก่อนนะคะ มีแต่เอ่อคนสุขภาพดีทั้งนั้นเลยค่ะ
คุณไปยืนตรงนู้นสวยมานี่เดี๋ยวถ่าย
ค่ะ อันนี้เรามาวัดเขาดินอ่ะ
ไปไปเข้าไปเข้าไปเข้าไปอ๋อไหลอยู่ไหล
แล้วก็เอ้ยมันเก็บแล้วเออเออเออ
น้องที่มาจากญี่ปุ่นมาสิคะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะมีภาษาญี่ปุ่นนะคะ
อันนี้ก็ญี่ปุ่นก็มาเจอญี่ปุ่น
นี่ภาษาญี่ปุ่นได้ด้วยนะเขาภาษาญี่ปุ่นแบบ
อายุโนโมโตะกับอะไรโตชิบ้านะครับเอ่อมอเตอร์ไซค์ยามาฮ่า มาพร้อมเลยคูโบต้าพร้อมนะครับมาเจอแล้ว
อันนี้ก็เป็นป้ายนะคะ แมวกวักทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดในนี้นะคะ แล้วก็เอ่อ มาเนกิเนโกะแลนด์นะคะน้อยยังไม่ได้เข้าไปดูเลย เดี๋ยวก็จะลองเข้าไปดูนะคะ เออ นี่ค่ะ นี่ก็เป็น พระบรมธาตุเจดีย์ นวมงคลเศรษฐีรอยพระพุทธบาทคู่ด้วยนะคะ แล้วก็มีแมวกวักทรัพย์ด้วยอ่ะ อันนี้มีดารุมะเทพเจ้าแห่งความหวังด้วยนะคะ อันนี้กิจกรรมภาพวาดไทยญี่ปุ่นด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นทางเข้า นี่ค่ะ นี่ ค่ะ อันนี้มีให้เช่าบริการ ด้านหลังนะคะ บรรยากาศก็จะสไตล์คล้ายๆญี่ปุ่นเลยนะคะ มีธงญี่ปุ่นด้วยแล้วก็มีซากุระด้วยบรรยากาศเนี่ยเหมือนญี่ปุ่นมากๆเลย
เฮ้ยทุกคนนี้เราเลย อันนี้ดู
อ่ะหนูอะไรจะเข้า
อันนี้ก็เป็นทางเข้านะคะ นี่โอ้ยเป็นเหมือนกับนิฮงมูระเลยนะเนี่ย เหมือนกับแบบเป็นเมือง ในญี่ปุ่นเลยอ่ะด้วยอ่ะ
มีหมวกขาย
หมวกน่ารักอ่ะ หมวกน่ารัก
เอาเลยนี่ไงอยากให้พี่ซื้อคนเดียวสิคนอื่น
<laughs> อันนี้ออโต้ซังก็พยายามเดินสำรวจดูตามวัดนะคะ วัดนี้ก็จะมีระหว่างไทยกับญี่ปุ่นผสมกันค่ะ ออโต้ซังอันนี้เป็นดารุมะนะคะ ดูดารุมะนี่แบบว่า ยังใหญ่เลยค่ะ อันนี้ยังใหญ่มากแล้วก็มี รูปปั้นของ พระญี่ปุ่นด้วยนะคะอันนี้ อืม
มาด้วย
อ๋อเตรียมพร้อม <laughs> นี่เป็นตลาด สวย นี่ตลาดร้อยปีนี่ ดูสิคะ อันนี้ตลาดร้อยปีนะคะ โอ้โหแล้วดูบรรยากาศ สุดยอดเลยอ่ะ สุดยอดสุดยอด เอาสั่งน้ำแข็งมาแล้วก็มี น้ำเปล่าด้วยค่ะ โอโตซังโด今暑いですか？そんなに暑くない。อ่าそうねそうねตอนนี้คือญี่ปุ่นน่ะจะร้อนมากกว่าเมืองไทย ตอนนี้เมืองไทยเป็นฤดูฝนใช่ไหมคะ ที่ญี่ปุ่นน่ะอ่าเป็นฤดูร้อนและร้อนมากเลยเท่ากับเดือนสี่ของบ้านเรานะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ อืม อันนี้เป็นบะหมี่เกี๊ยวน้ำนะคะ โอ้ยน่ากินโอโตซังโออิชิโซะนะ อืม อย่างอร่อยเลยอะ อืม อืม
เราไปทานข้าวที่ตลาดร้อยปีเสร็จแล้วนะคะน้าแวก็มาที่หมู่บ้านอนุรักษ์ควายไทยด้วยค่ะ
อันนี้เป็นบ้านอนุรักษ์ควายไทยนะคะ บ้านควายค่ะ โอ้นี่ โอ้โหน้าแวะเพิ่งมาครั้งแรกนะเนี่ยเข้าไปก็เสียบัตรคนละสามสิบบาทนะคะ นี่น้าแวะกับออโต้สั่งสองคนก็หกสิบบาทนะคะออโต้สั่งอีเดี๋ยวเสือนะแน่ นี่มีน้องควายด้วยค่ะ อีแน่มีขายครกด้วยครกไม้นี่ อืมดูสินี่ ครกไม้ อืม อ่า ชอบมากๆบ้านทรงไทยก็มีหลายหลังนะคะนี่ดูข้างหลัง ไม่ไม่ทราบว่าเขาให้เช่าเป็นรายวันด้วยหรือเปล่านะคะอันนี้ โอ้นี่บ้านทรงไทย สวยงามมากเลยนี่พี่ๆเขาก็มาถ่ายรูปกันค่ะ แล้วก็เรา เดินออกมาข้างนอกเป็นระเบียง แล้วก็จะมีน้องควายอยู่ นี่ค่ะ โอ้ย ดูบรรยากาศสิคะเพื่อนๆแบบสุดยอดเลยอ่ะ โอ้ยชอบใบบัวนี่ มีสะพาน <laughs> แดดเริ่มแรงนะ นี่มาถึงที่ว่าเขาเลี้ยงน้องควายแล้วนะคะโอ้โหดู บรรยากาศดูนี่ สุดยอดเลยค่ะ นี่เป็นศาลาพักนะคะเป็นศาลาพัก ให้อาหารปลา โอ้ยมีควายเผือกด้วยนู่นไกลๆนู่นอยู่ตรงนั้นค่ะ สั่งบอกที่ญี่ปุ่นนะก็มีควายนะแต่ว่ามีอยู่ในจังหวัดโอกินาวานะคะโอกินาวาเนี่ยจะมีเยอะอยู่นะคะโอกินาวาเนี่ยก็คล้ายๆประเทศไทยเนี่ยแหละค่ะ นะผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใส มีวัวมีควายอยู่ด้วยนะคะโอ้ยอันนี้ควายเผือกนี่ ควายเผือก โอ้ น้องควาย
เกินที่เราจะแบกหามได้ ยกตัวอย่างแม้กระทั่งบางครั้ง หากนาอยู่ไกล ก็ยังสามารถที่เอาลูกเอาหลาน นั่งเกวียนกันไป จึงเห็นว่าควายนอกจากเป็นสัตว์ภาคการเกษตร